แรงบันดาลใจในการวาดวาดเอ่อ แรงบันดาลใจในการที่ผมบอกว่าตั้งชื่อว่าบ้านดินสอเนี่ยก็คือจริงๆแล้วผมเนี่ย ใช้ดินสอแท่งเดียวในในการเล่าเรื่องราวในการ เอ่อใช้ชีวิตประจำวันในการเอ่อ ทำตำบลต้นตาลของผมให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายก็คือว่าวันที่พระองค์ท่านสิ้นพระชนม์เนี่ย ผมวาดรูปพระองค์ท่านผมวาดไปเรื่อยๆวาดไปเรื่อยๆวาดไปเรื่อยเสร็จแล้วผมวาดพระองค์ท่านร้อยสี่ภาพ ถามว่าวาดไปเยอะแยะเลยเอาไปทำอะไร ผมลองถามเพื่อนๆบอกมีใครอยากได้รูปพระองค์ท่านบ้างปรากฏว่ามีแต่คนอยากได้ พอมีแต่คนอยากได้ผมบอกว่าเฮ้ยคุณต้องเสียเงินห้าพันนะคุณกล้าซื้อป่ะกล้ากล้าจ่ายไหม เพื่อนบอกว่าได้เลยได้เลยผมก็เลยให้ทุกคนมาจ่ายเงินผมในวันเด็ก พอมาวันเด็กแล้วให้ทุกคนขึ้นเวทีแล้วก็มอบทุนให้เด็กคนละห้าร้อยบาทสิบทุนก็เท่ากับห้าพัน แล้วก็รับภาพจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ปรากฏว่าได้เงินเยอะแยะเลยแจกทุนเด็กทั้งตำบล
ภาพภาพในหลวงรัชกาลที่เก้า
รัชกาลที่เก้าภาพละห้าพันบาท แล้วคุณต้องมาแจกทุนเด็กสิบทุนทุนละห้าร้อย
มาแจกด้วยตนเองเลย
ต้นด้วยด้วยตนเองต้องด้วยตนเองครับเออ
ครับ
ผมอยากให้ทุกคนเห็นแววตาเด็กว่าวันที่เออเขาได้ห้าร้อยบาทเนี่ยมันโคตรยิ่งใหญ่เลย
ครับ
แล้วแล้วทุกคนบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่แจกแต่เด็กเอ่อเลือกเด็กที่เรียนเก่งระบบใหม่ เราให้โอกาสทุกคนเพราะเด็กบางคนเนี่ยเขาไม่ได้รับโอกาส แต่คนที่ได้รับโอกาสเนี่ยสามารถจะไปต่ออะไรได้เยอะแยะหมดเลยอันนี้อันนี้ผมว่าสำคัญกว่า
ครับ ครับ ภาพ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 พระที่เห็นเนี่ยนายกได้ดำเนิน
วาดเองหมดเลยอันนี้ก็จะเป็นเกจิของสองพี่น้องแล้วก็จะมีประวัติของของของทุกองค์เลยครับว่าเฮ้ยเออหลวงพ่อสดเนี่ยเห็นไหมครับนี่นี่หลวงพ่อสดก็จะมีประวัติหลวงพ่อโนงเยอะแยะหมดเลยก็ก็ใส่ประวัติลงไปทุกองค์เลยหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวอะไรมีหมดเลยครับ
ครับ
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 ก็อยากจะให้พูดถึงบ้านดินสอนี้หน่อยนะครับ เชิญชวนหน่อย
ก็บ้าน เอ่อเชิญชวนก็อยากอยากเชิญชวนทุกท่านเลยว่าเราลองมาสัมผัสบ้านดินสอดูบ้านดินสอที่วันหนึ่งผมวาดรูปพระองค์ท่านรอเก้าแล้วผมได้ไอเดียอะไรมากมายเลยสิ่งที่พระองค์ท่านพูดแล้วผมเอามาจำผมผมเน้นอยู่สองประโยคก็คือเราต้องเอาชนะธรรมชาติเพื่อความอยู่รอดของพี่น้องประชาชนตำบลผมจริงๆแล้วมันลุ่มฝนตกตูมเดียวน้ำท่วมฝนตกแต่ผมเป็นนายกมาปีนี้ปีที่เก้าแล้วน้ำไม่เคยท่วม
ครับ
มีท่วมปีที่แล้วก็คือมันสุดความสามารถ
ครับ
ชาวนาผมได้ทำนาปีละสองครั้งทุกคน happy แล้ว
ครับ
และอีกอีกประโยคนึงคือพระองค์ท่านบอกว่าเราต้องเอาสิ่งที่อยู่รอบตัวเรามาสร้างให้เกิดประโยชน์สูงสุดวันหนึ่งผมว่าเก็บไม้ไผ่ที่มันมันไปละหลังคาบ้านนั้นไปเกะกะบ้านนี้เอามาทำเป็นสุ่มปลายักษ์ปรากฏว่าได้รับความนิยมอย่างอย่างที่พวกเราคาดไม่ถึงแล้ววันนี้ผมก็เลยทำแท่งดินสอที่มันมันเอาไม้เก่าเอาอะไรมาทำแล้วก็ มันมันเป็นเรื่องราวที่ที่พวกเราภาคภูมิใจที่สุดแล้วครับ
ดังนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยคือเดินตามรอยของพระองค์ท่านเลยรัชกาลที่เก้า
พระองค์ท่าน ใช่แล้วครับใช่แล้ว
นะครับ
ใช่แล้วครับ
แล้วก็ที่ตั้งที่นี้ที่ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ตรงนี้อยู่หมู่หกตำบลต้นตาลครับท่านมาง่ายๆคือท่านมา
ตำบลหกตำบลต้นตาลอำเภอ
ตำบลต้นตาลอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
อำเภอ
ครับเอามาง่ายๆเลยก็คือท่านท่านมาถึงตลาดบางลี่แล้ว search มาโรงเรียนแม่พระประจักษ์พอจากโรงเรียนแม่พระประจักษ์เข้ามาประมาณสองกิโล
ครับ
ครับครับก็ถึงบ้านดินสอเลย
ครับ ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ